สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ในเกมคู่ระหว่างเชลซีครับ พบกับลีลนะครับ เป็นเกมในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับ เชลซีในเกมวันนี้สภาพทีมก็ยังคงขาดผู้เล่นตัวสำคัญเหมือนเดิมนะครับ ผู้เล่นอย่างเบนชีเวล ผู้เล่นอย่าง ลิสเจมส์ก็ยังคงลงสนามช่วยทีมไม่ได้นะครับ แต่เชื่อว่าทีมก็น่าจะปรับทีมจากเกมนัดล่าสุดที่พวกเขาเฉือนเอาชนะพาเลสมาได้ 1-0 เล็กน้อยนะครับ เชื่อว่าโอกาสที่จะปรับไปเล่นหลัง 3 นั่นมีความเป็นไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แนวรับอย่างเซซ่าอัสปิลิกวยต้าน่าจะถูกเรียกกลับมาเป็นตัวจริงนะครับ เช่นเดียวกับแบ็กซ้ายที่เล่นได้ต่อเนื่องเล่นได้ดีก่อนหน้านี้อย่างอลอนโซก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ ในขณะที่แผงเกมรุกติโมแวร์เนอร์ก็จะกลับมาถูกเลือกอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะสลับมาเล่นแทนโรเมลูลูกากูบ้างนะครับ ในขณะที่ตรงกลางก็มีตัวให้เลือกมากมายอยู่แล้วนะครับมาเตโอโควาซิชมีโอกาสจะสตาร์ท กับเอ็นโคโลกองเต้ในเกมวันนี้ครับเจอกับทางลีลครับลีลถือว่าภาพรวมในลีกเอิงฝรั่งเศสไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผลงานลุ่มๆดอนๆนะครับ อันดับในตารางคะแนนปัจจุบันนั้นอยู่ถึงอันดับที่ 11 ของตารางคะแนนลีกเอิงฝรั่งเศส ตัวหลักของพวกเขาถ้าจะฝากความหวังไว้ในแผงเกมรุกก็มีผู้เล่นประสบการณ์สูงอย่างบูรักยิลมาส มีอย่างเดวิดรวมไปถึง เรนาโตซานเชสในแผงมิดฟิลด์นะครับ แต่ดูขุมกำลังต่างๆแล้วเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าลีลยังเป็นรองเชลซีอยู่เยอะมากนะครับ ฟุตบอลในรายการนี้เชลซีก็น่าจะเล่นด้วยความมั่นใจกับการเป็นแชมป์เก่า ผมยังเชื่อว่าด้วยเกรดฟุตบอลที่ดูดีกว่าลีลอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็เล่นในบ้านในเกมนัดแรกเชลซีก็ต้องการทำเพื่อจะทำให้เกมนัดที่2เขาเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับดังนั้นผมมองเลยครับเกมนี้เชลซีจะถล่มเอาชนะลีลได้ไม่ยากครับดังนั้นวันนี้ครับทีเด็ด 77 ดาวครับ ฟันธงไปเลยครับ ให้เชียร์ไปที่เชลซีครับ